ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศถวายพระราชสมัญญาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาธีรราชเจ้า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูร กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศร ราชวโรดมบรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่ทรงพระราชอนุสรณ์คำนึงถึงพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ หก แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ สมเด็จพระบรมอัยกาธิราช จึงประกาศถวายราชสดุดี เมื่อวาระคล้ายวันพระบรมราชสมภพ หนึ่งร้อย ปีว่า ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ถวายพระราชสมัญญาแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวว่า พระมหาธีรราชเจ้า ประกาศ ณ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ สิบ ในรัชกาลปัจจุบัน